สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่กับผมโออันเอ้ยไม่ใช่ แล้วก็มาอยู่กับผมโอ Animal Channel นะผม หรือที่ใครๆเขาก็รู้จักกันก็คือ Wongsakorn viper frog นะครับผม ก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวงูบอลไพทอนกันนะครับผม อยากทำมาตั้งนานแต่ ยังไม่มีโอกาสได้ทำนะครับผมก็สุดท้ายก็ได้ทำสักทีนะครับผม ก็ จะมาแบบว่าให้ความรู้เกี่ยวกับงูบอลไพทอนนะครับผมถ้าเกิดใครที่ดูได้รับความรู้มากหรือน้อยหรือน้อยวะน่าจะน้อยแน่ๆ <laughs> นะครับผม ก็ จะเสียเวลาเลยไปกันดีกว่า ฟึบ ฟึบนี่ไงเอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นลูก นี่เห็นเปล่าฟึบ นี่ครับผม <laughs> นะครับผม โอเคเราก็จะมา พูดนะผมถึงที่มาของบอลไพทอนกันดีกว่า ถิ่นกำเนิดของมันนะครับผมก็อยู่ที่ทางแถบแอฟริกานะครับผมตั้งแต่ แอฟริกากลางจนไปถึงแอฟริกาใต้นะผมซึ่งก็ ถ้าเกิดผมพูดผิดประเด็นไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อยู่ทางแถบแอฟริกาก็เป็นแอฟริกาที่ค่อนข้างที่จะ เป็นคล้ายๆสวาน่านะครับผม แบบ ความชื้นอะไรอย่างนี้จะน้อยเนาะอะไรเงี้ยนะผมพวกงูพวกนี้ เขาไม่ได้ชอบความชื้นนะผมเหมือนพวก หลามแอฟริกันอะไรเงี้ยไม่ได้ชอบนะผมแต่หลามแอฟริกันก็จะชอบอยู่ที่แห้งแหละความจริง อะไรเงี้ยนะผม ก็จะอยู่ใต้ดินนะผมอยู่ใต้ดินบางครั้งก็พบในต้นไม้มั่งอะไรอย่างงี้นะผมบนต้นไม้มั่งจริงๆก็ส่วนใหญ่จะอยู่ใต้ดินนะมันไม่ได้ขึ้นไปแบบบนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะผมเหมือนพวก กินเหมือนพวกกินที่ไพทอนเหมือนพวกเขียวพระอินทร์อะไรเงี้ยไม่ใช่นะผม ทำไมถึงชื่อว่าบอลไพทอนก็นี่ครับผมเขาขดตัวเป็นลูกบอลแบบนี้นะครับผมก็เลยได้ชื่อว่า งูบอลไพทอนนะผมแต่นี่จริงๆอยู่กับเรามานานแล้วแหละมันก็เลยไม่ค่อยขดแล้วตอนเนี้ย แต่ก็ยังขดให้เราเห็นก็โชคดีหน่อยนะผมนี่แบบนี้ แบบนี้นะผม วิธีเลี้ยงนะผมก็วิธีเลี้ยงก็หลักๆนะผมถ้าเกิด ใครที่เป็นมือใหม่นะผมก็ ที่เลี้ยงนะผมที่เลี้ยงก็ควรจะเป็นแบบลักษณะแบบ กระดาษแบบนี้ไปหนึ่งวางก่อนนะครับวางก่อน เป็นอย่างนี้นะครับผมเป็นอย่างนี้ เป็นคล้ายๆกับเอากล่องพลาสติกนะผมกล่องพลาสติกแล้วก็ ทำเจาะรูไว้จะกี่รูก็ได้นะผม กี่รูก็ได้แต่แนะนำว่าอย่าน้อยเนาะเยอะๆเลยนะผมจะดีที่สุด แล้วก็ถ้วยน้ำนะผมถ้วยน้ำจะเป็นถ้วย เซรามิกเป็นถ้วย พลาสติกก็ได้นะความจริงใช้ได้ หลายถ้วยเลย แล้วก็ ที่หลบนะผมที่หลบควรทำให้เขาด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยว ถ้างูมาใหม่เมื่อกี้มันเครียดใช่ไหมก็ต้องให้อยู่ในที่หลบมั่ง ถ้าเกิดเขาไม่ได้อยู่ในที่หลบเขาก็จะเครียดเนาะแล้วเขาก็จะแบบ ไม่ค่อยจะกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะผมโอเค ไม่ค่อยกินอาหาร นะผม แล้วการดูแลนะผมแนะนำนะครับผมว่าถ้าเกิดใครที่ เพิ่งเริ่มเลี้ยงนะฮะก็ แน่นอนนะผม อันนี้จับก่อนนะผมจับก่อนเดี๋ยวนี้เนาะ ก็แนะนำ นะครับผมก็คือ ควรจะ ไม่ควรไปแตะเขาตลอดเวลาเนาะเพราะว่าบางที งูเนี่ยนะผมงูเป็นสัตว์ที่ไม่ได้ต้องการให้เราแตะตัวอยู่แล้วนะผม ไม่ต้องการให้เราแตะตัวอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเครียดเขาจะไม่กินอาหารเนาะอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็สำหรับ การดูแลจริงๆเราจะดูแลแบบ ยังไงดีวะอธิบายไม่ถูกอะ <laughs> อธิบายไม่ถูกอะ ก็ เลี้ยงใน indoor นะผม indoor ก็ แนะนำนะฮะว่าถ้าเกิด เลี้ยงใน indoor จริงๆก็ต้องแบบว่าให้เขาอยู่ในกล่องอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะผม อยู่ในกล่องนะผมทำความสะอาดกล่องเขาเนี่ย ประมาณอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะทุกวันก็ได้ความจริงจะทำทุกวันก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดทำทุกวันจริงๆมันห้ามมีอะไรรองไม่ต้องเอาอะไรรองเลยทำความสะอาดทุกวันก็คือ หรือมาคุณก็ทำความสะอาดเลยก็ได้นะผมความจริงแต่ของผมเนี่ยจะอาทิตย์ละครั้งนะฮะ เพราะว่าถ้าเราทำความสะอาดทุกวันบางทีมันก็ บางทีไปได้บางทีจับงูบ่อยไงบางทีงูก็เครียดแล้วมันก็ไม่ยอมกินอาหารอะไรอย่างนี้นะครับผม ไม่กินอาหารแล้วก็แต่ตอนที่ งูมันเพิ่งกินอาหารไปเนี่ย นะครับผมก็ แนะนำว่าอย่าไปจับนะผมเดี๋ยวงูเขาจะอ้วกเนาะนะครับผมพออ้วกแล้วมันก็ จะส่งผลเสียต่องูในระยะ ยาวนะผมระยะยาวคือยาวขนาดไหนหรอเป็นเดือนเลยแหละกว่าจะกลับมากินเองได้อีกครั้งอะ อะไรอย่างเงี้ยนะผม ก็ดูแลนะผมก็ถามว่าอุณหภูมินะผมที่เหมาะสมสำหรับงูบอลไพทอนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ มันก็จะอยู่ที่ บอกเลยว่าต้องร้อนอ่ะไม่ใช่ร้อนแบบจ๋านะเว้ยแบบ อบอุ่นดีกว่าโอเค อบอุ่นสักประมาณ 25-27 องศานะผม 25-27 องศาก็ถามว่าทำไมถึงทำเพราะว่าทำไมอยู่อุณหภูมิที่เย็นกว่านี้ไม่ได้ จริงๆ ถ้าเกิดใช้ให้อยู่ในที่เย็นจริงๆก็ต้อง ไม่กี่วันประมาณ5วัน6วันนะผมไม่ควรอยู่เป็นเดือนนะถ้าเกิดอยู่เป็นเดือนแล้ว งูเขาจะป่วยแล้วเขาก็ จะไม่กินอาหารแต่ถ้าตัวไหนที่มันกินเก่งๆก็กินนะฮะ งูป่วยดูยังไงงูป่วยก็ ก็นะผมถ้าดูให้สังเกตตามปากนะผมปากก็จะมีน้ำลายนะผม เป็นน้ำลายแต่ถ้าเกิด ปากเป็นน้ำลาย ก็เป็นสาเหตุที่ว่า เขาอันนี้ไม่ได้พูดแบบว่าแบบเหมือนเด็กนะ พูดว่า เขาปรับอุณหภูมิร่างกายไม่ทันเขาป่วยนะผมน้ำป่วยแต่ถ้าเกิดเขาเป็นแบบแค่น้ำลาย เฉยๆแบบ น้ำลายแบบว่าแบบ คล้ายๆคนอะแบบว่าฟูมไม่ใช่ฟูมเลยหมายถึงว่าออกตามลายปากอะไรเงี้ยนะผมแต่ถ้าเกิดมีน้ำลายผสมปนเลือดด้วยเดี๋ยวโอ้โหอันตรายต้องรีบพาไปหาหมอเลยครับผม แต่ถ้าเป็นน้ำลายเฉยๆเงี้ยก็ สามารถ ป้องกันได้นะผมก็สามารถรักษาเองได้เนาะนะครับผมแต่ มันอาจจะไม่ชัวร์นะผม มันดุไหม มันก็จริงๆก็ไม่ดุแหละนะผมแต่มันก็แล้วแต่นิสัยงูแต่ละตัวนะผมอย่างตัวนี้ได้มาใหม่ๆก็ไม่ดุนะเขาก็นิ่งเขานิ่งแต่ในร้านแล้วแหละที่ไปซื้อมานะผม ที่ไปซื้อมาเขาก็นิ่งแล้วแหละนะผม งูดุนี่ดัดนิสัยยังไงอะเหรอดัดนิสัยก็คือผมแนะนำว่าต้องมีไฮบล็อกให้เขานะผม เป็นไฮบล็อกจะซื้อก็ได้นะความจริงไฮบล็อกมันมีที่ซื้ออยู่แต่ผมไม่ซื้ออันนี้ผมทำเองนะดัดแปลงเองเลย ดัดแปลงเองนะผม งูดุก็ ถ้าเกิดมันจะฉกเราอะไรเงี้ยเราก็อย่า ไปยุ่งกับมันเพราะว่าถ้าเกิดเราไปยุ่งกับมันมันบางทีมันฉกมันพลาดไง อาจจะโดนมือเราหรือแม้หัวมันอาจจะชนกล่องมันอาจจะทำให้งูไม่กินอะไรเลยนะผม แบบนานด้วยอะไรอย่างนี้นะผม แล้วก็จะ ไม่ควรไปยุ่งกับมันอะว่าง่ายแต่ถ้าเกิดจะจับได้จริงๆจะทำความสะอาดจริงๆเนี่ยก็ นะผมนี่ ทำมืออย่างนี้นะผมแล้วก็ตบหัวนะผม ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะแต่ผมเรียกว่าตบดีกว่านะเพราะว่าผม ถนัดเรียกว่าตบหัวมันอะอะไรเงี้ยตบให้มันหันหน้าหาเราไม่ถึงหันหน้าเข้าไปทางอื่นเงี้ย ถ้าเกิดหันมาทางเราก็นั่นแหละโดนแน่ๆนะผมแต่พวกนี้มันไม่ได้หวังผลเนาะพวกนี้ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ เขาเรียกว่าฉกมั่วอะไรอย่างงี้นะผม ราคานะผมราคาก็อันนี้เป็นสีพาสเทลนะก็ จะมีราคาตั้งแต่ 2,000 นะผมราคา 2,000 เนาะสีพาสเทลแต่ถ้าเป็นสี normal อะต่ำสุดเลยต่ำสุดก็ 1,000 จนถึง 300,000 นะผมก็บอลไวทอนก็ มีราคาก็ถือว่าเยอะอยู่นะผมไม่เยอะหรอกว่าสูงอยู่นะผมสูงอยู่ ถ้าเป็นงูไทยนะถ้าเป็นพวกเหลือมหลามเนี่ย ถ้าไปอยู่ประเทศเขาอ่ะเขาก็แพงกันนะเขาก็แพงกันเผลอๆราคาจะแพงกว่าบอลด้วยซ้ำไปนะผม โรคนะผมโรคสำหรับงูบอลก็ มีหลายโรคนะผมแต่ก็ขอยกโรคที่มันพบบ่อยและเป็นโรคยอดฮิตเลยดีกว่านะผม โรคที่พบบ่อยมี2โรคครับผมที่พบบ่อยนะก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรวะ mouth rot mouth rot คืออะไร mouth rot ก็คือถ้าเกิดคุณง้างปากงูอ่ะคุณจะเห็นว่าเฮ้ยมันจะซีดนะผมหมายถึงว่า สีเหงือกสีแบบสีปากเขาเอ้ยใจเย็นลูกมันจะซีดนะผม มันจะซีดแบบว่าแบบ ซีดแบบคล้ายๆกับ คนที่แบบ คือยังไงวะคล้ายๆไก่ต้มอะซีดคล้ายๆกับไก่ต้มอะอะไรเงี้ย นะผม มันซีดเพราะอะไรมันซีดเพราะว่า บางทีเนี่ยคือ เราให้อาหารงูใช่ไหมนี่เราคีบหนูให้อาหารงูบางทีงูฉกมาปุ๊บเนี่ย แล้ว forceps เนี่ยมันแทงเข้าไปในปากงูบางทีงูก็เป็นเลือดไปถึงก็เลือดไหลเลย นะผมเลือดไหลตามปาก บางทีถ้าเกิดคนไม่สังเกตเราก็จะไม่รู้นะอะไรอย่างนี้นะผม เราควรจะ ถ้าเกิดสมมติว่าจะดูสุขภาพงูก็ง้างปากนะผมง้างปากก็ดูว่าเอ๊ะมีแผลไหมมีอะไรอย่างนี้นะผมถ้ามีก็ควรทำการรักษาด้วยการ ล้างแผลนะผม ล้างแผล แล้วงดให้อาหารสักหน่อยนะผมงดให้อาหารสักหน่อยจริงๆก็ให้ก็ได้ละความจริงนะผม โรคที่2คือ scale rot scale rot คืออะไร scale rot ก็คือเกล็ดเน่าครับผมเขาเรียกว่าเกล็ดเน่า ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าเกล็ดอักเสบแล้วกันนะผม เกล็ดอักเสบก็คือ scale rot นั่นแหละนะผม scale rot ก็เกิดจากที่เดียน่ะมันชื้นเกินไปแล้วก็สกปรกเกินไปนะผม ถ้าเกิด งูที่เป็นโรคนี้นะผมก็ส่วนใหญ่ก็จะรักษาด้วยการเอาไปอาบแดดทุกวันเลยนะผมอาบแดดทุกวันเลยจริงๆงูไม่จำเป็นต้องอาบแดดนะครับผม ไม่จำเป็นต้องอาบแดดเลี้ยงในร่มอย่างเดียวก็ได้นะผมเลี้ยงใน indoor อย่างเดียว นะผมก็ เอาแสงแดดเนี่ยไล่ความชื้นไล่สิ่งสกปรกนะผมไล่สิ่งชั่วร้ายนะผม ให้ไปพ้นสำหรับน้องงูของเรานะครับผม อายุขัยงูบอลไพทอนเป็นงูที่อายุขัยก็ค่อนข้างที่จะยืนเลยแหละนะผม อายุขัยนะผมเฉลี่ย20จนถึง30 ปี40 ปีก็ถึงนะผมความจริงอะนะผมเป็นงูที่อายุค่อนข้างที่จะยืนมากนะผม คือยืนขนาดแบบแทบไม่น่าเชื่อ <laughs> คือยืนขนาดแบบพวกเหลือมหลามรุ่นพี่ มันนะอายไปเลยอ่ะ คืออายุขัยมันยืนมากเลยนะ อะไรอย่างนี้นะผม มันจะเป็นภัยคุกคามไหม ต้องตอบอย่างนี้ครับผมก็คือแบบ สำหรับในความคิดผมนะผมคิดว่ามันมีสิทธิ์จะเป็นภัยคุกคามได้นะผม ทำให้ผมถึงคิดอย่างนั้น ก็อันนี้ขอแบบคิดในส่วนตัวนะ มันจะมีงู2กลุ่มใช่ไหมก็อันนี้ขอยกตัวอย่างแล้วกันก็งูที่เคยกินแต่ของฟรีซกับงูที่เคยกินแต่ของเป็น งูที่เคยกินแต่ของฟรีซแน่นอนว่าถ้าหลุดไปตามธรรมชาติเนี่ยเขาไม่รอดแน่ๆเพราะเขา ไม่รู้จักล่าเหยื่อเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะผมแต่งูที่เคยกินหนูเป็นแน่นอนว่าสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดยังมีอยู่นะผม ยังจะมีอยู่เนาะอะไรอย่างเงี้ยนะผม ก็ มันอาจจะเป็นภัยคุกคามได้นะถ้าเกิดตัวนี้มันเคยกินแต่หนูเป็นอย่างเดียวเงี้ยแต่ส่วนใหญ่คนเลี้ยงงูบอลเขาก็จะ ไม่ให้กินหนูเป็นอยู่แล้วนะเพราะเขาสงสารหนูนะผมแต่ตัวนี้เคยกินหนูเป็นมาก่อนเห็นไหม เป็นไง เขานี่แบบมีความระแวงค่อนข้างที่จะสูงนะผม มีความระแวงค่อนข้างที่สูงแล้วก็ถึงแม้ มันจะเคยกินแต่หนูฟีดนะผม เคยกินแต่หนูฟีดแต่ถ้าเกิดหลุดไปในธรรมชาติถ้าเขาไม่ได้กินอะไรเขาก็อยู่ได้นะความจริงเขา ไม่ได้กินอะไรนานถึง6 ถึงปีเงี้ย เขาก็รอดนะความจริงเขาก็รอดนะความจริง นะผมก็สุขจะคิดยังไงก็เรื่องของทุกท่านนะผมแต่ผมอันนี้ไม่ได้บอกด่าใครนะเว้ยอันนี้ก็แค่แบบ พูดแบบว่าในความคิดผมเฉยๆนะผม ในความคิดผมเฉยเดี๋ยววางก่อนนะเดี๋ยวก่อนเขาจะป่วยเนาะนะผมการเอางูวางไม่นานเกิน20นาทีเดี๋ยวเขาทำให้เขาป่วยได้นะผมไม่ว่าจะเป็นบอลจะเป็นคอนเงี้ยเฮียงอคอแล้วเนี่ย โอเคไป ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ ถ้าเกิดผมลืมอะไรไปก็ ต้องขอโทษไว้มาณที่นี้ด้วยนะผม แล้วสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำต่อนะครับผม ก็ถ้าทำต่อจริงๆก็ไม่รู้จะทำต่อตอนไหน <laughs> แล้วเพราะช่วงนี้มันช่วงสอบด้วยแหละนะผม ก็ แค่นี้แหละนะผม <laughs> ไม่รู้ไม่มีอะไรจะพูดเพิ่งตื่นเนาะ เพิ่งตื่นตั้งแต่ตอนบ่ายขึ้นมานะผม ก็บ๊ายบายไปแล้วจะไปนอนต่อ